สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทำกระโปรงมาตรฐาน แบบหน้าหลังเท่ากัน และแบบหน้าใหญ่กว่าหลัง ทำภายในชิ้นเดียวกันค่ะ เพื่อลดขั้นตอนการทำงานลง มีใครเคยทำแบบนี้บ้างไหมคะ คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ เราจะทำแบบหน้าหลังเท่ากันก่อนค่ะ ที่ริมกระดาษด้านบน วัดลงมา1ไม้บรรทัด ขีดเส้นตรง เป็นเส้นเอว ด้านข้าง วัดเข้ามา1ไม้บรรทัด ขีดเส้นตรง เป็นเส้นกลางหน้า และกลางหลัง จากเส้นเอว วัดลงมา10เซน เป็นเส้นสะโพกเล็ก และอีก10เซน เป็นเส้นสะโพกใหญ่ ขีดเส้นฉากออกไปค่ะ จากเส้นเอว วัดลงมา เท่ากับความยาวกระโปรงที่ต้องการ เป็นเส้นชายกระโปรงค่ะ ที่เส้นสะโพก วัดออกไป เท่ากับสะโพกบวกหลวม3เซน หาร4ใช้จุดนี้ขีดเส้นตั้งฉาก เป็นเส้นข้างลำตัว ที่เส้นเอว วัดออกไป เท่ากับ เอวหาร4บวก 0.5 เซน บวกเกล็ด3เซน 0.5 เซนที่บวกเข้ามา เราจะใช้เก็บเกณฑ์ซิปด้านหลังนะคะ ใช้ไม้นกแก้วโค้งเส้นสะโพกไปยังเส้นเอวค่ะ ที่เส้นเอวแบ่ง3ส่วน จุดแบ่งที่1ทำเกล็ดออกไป 1.5 เซน มาร์กจุดกึ่งกลางเกล็ดไว้ด้วยค่ะ จุดแบ่งที่2ทำเกล็ดเข้ามา 1.5 เซน มาร์กจุดกึ่งกลางเกล็ดไว้ค่ะ ที่จุดกึ่งกลางเกล็ด ขีดเส้นตั้งฉากลงไป เกล็ดที่ 1 ยาว 12 เซน เกล็ดที่ 2 ยาว 11 เซน ปลายเกล็ดจะเอียงออกไป 0.5 เซนค่ะ ขีดเส้นเกล็ดค่ะ ที่เส้นเอวกลางหลัง เก็บเกณฑ์ซิป 1 เซน ขีดเส้นตรงลงมาที่เส้นสะโพก เส้นนี้จะเป็นเส้นเข้าซิปกลางหลังค่ะ ที่เส้นเอวเก็บเอวลง 1 เซน ใช้ไม้นกแก้วแต่งโค้งเส้นเอวใหม่ เราจะได้ pattern หน้าหลังเท่ากัน ตามรอยเส้นสีแดงค่ะ เส้นตรงกลางหน้า ให้วางสันทบผ้าเป็นกระโปรงชิ้นหน้านะคะ ส่วนกระโปรงชิ้นหลังใช้เส้นเกณฑ์เข้าซิปเป็นเส้นกลางหลังค่ะ ต่อไปเราจะใช้ pattern นี้ทำกระโปรงมาตรฐานแบบหน้าใหญ่กว่าหลัง ที่เส้นกลางหน้า วัดออกมา 1 เซน ขีดเส้นขนาน ใช้เส้นนี้เป็นเส้นสันทบวางผ้าชิ้นหน้าค่ะ ที่เส้นเกณฑ์เข้าซิปกลางหลัง วัดกลับเข้ามา 1 เซน ขีดเส้นขนาน ใช้เส้นนี้เป็นเส้นเข้าซิปกระโปรงชิ้นหลังค่ะ ส่วนเส้นอื่นๆใช้ทับกันได้ ทั้งหน้าและหลัง ลองทำดูนะคะ ได้ผลยังไงคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันค่ะ